ผลการปฏิบัติราชการประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 สำนักงานสหกรณ์จังหวัดเพชรบุรีมีภารกิจในการกำกับดูแลและแนะนำส่งเสริมสหกรณ์กลุ่มเกษตรกรและประชาชนทั่วไปให้รับรู้และเข้าใจในหลักการอุดมการณ์และวิธีการสหกรณ์ดังวิสัยทัศน์ที่ว่าสำนักงานสหกรณ์จังหวัดเพชรบุรีเป็นองค์กรชั้นนำในการส่งเสริมสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรให้มีความเข้มแข็งเป็นที่พึ่งของมวลสมาชิก แผนปฏิบัติงานประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 ของสำนักงานสหกรณ์จังหวัดเพชรบุรีประกอบด้วย 4 แผนงาน 2 ผลผลิต 5 โครงการ 6 กิจกรรมหลักภายใต้งบประมาณที่ได้รับ 9.39 ล้านบาท กิจกรรมหลักส่งเสริมและพัฒนาสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกร กิจกรรมรองสนับสนุนการส่งเสริมและพัฒนาสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรให้มีความเข้มแข็งตามศักยภาพสำนักงานได้เข้าแนะนำส่งเสริมสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรให้มีความเข้มแข็งตามศักยภาพจำนวน 141 แห่งโดยมีผลการปฏิบัติงานที่สูงขึ้นจากปีก่อนดังนี้ 1. สหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรสามารถจัดทำงบการเงินและปิดบัญชีประจำปีได้ภายใน 30 วันนับแต่วันสิ้นปีทางบัญชีเป้าหมาย 38 แห่งผล 29 แห่งคิดเป็นร้อยละ 76.31% 2. สหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรสามารถจัดประชุมใหญ่สามัญประจำปีได้ภายใน 150 วัน และมีวาระอนุมัติงบการเงินผ่านการตรวจรับรองและเสนออนุมัติต่อที่ประชุมใหญ่ได้เป้าหมาย 38 แห่งผล 37 แห่งคิดเป็นร้อยละ 97.36% 3. สหกรณ์มีอัตราการขยายตัวของปริมาณธุรกิจเพิ่มขึ้นร้อยละ 0.28 และกลุ่มเกษตรกรมีอัตราการขยายตัวของปริมาณธุรกิจเพิ่มขึ้นร้อยละ 178.56 4. สหกรณ์มีความเข้มแข็งระดับ 1 และ 2 จำนวน 59 แห่งคิดเป็นร้อยละ 66.29 และกลุ่มเกษตรกรมีความเข้มแข็งระดับ 1 และ 2 จำนวน 12 แห่งคิดเป็นร้อยละ 23.53% กิจกรรมรอง ออกหนังสือรับรองการทำประโยชน์ในที่ดินพื้นที่นิคมสหกรณ์สำนักงานได้เข้าสำรวจรังวัดที่ดินในเขตพื้นที่นิคมสหกรณ์ท่ายางและนิคมสหกรณ์ชะอำโดยมีผลการปฏิบัติงานดังนี้ 1. การออกหนังสืออนุญาตให้เข้าทำประโยชน์ในที่ดิน กสน3 เป้าหมาย 14 ไร่ ผล 12 ไร่ 2. การออกหนังสือแสดงการทำประโยชน์ กสน5 เป้าหมาย 14 ไร่ ผล 28 ไร่ กิจกรรมรองส่งเสริมและพัฒนาอาชีพภายใต้โครงการจัดที่ดินตามนโยบายรัฐบาลสำนักงานได้ร่วมบูรณาการกับหน่วยงานหลายภาคส่วนเพื่อส่งเสริมการสหกรณ์การพัฒนาอาชีพและการตลาดในรูปแบบเศรษฐกิจชุมชนตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงในพื้นที่จัดที่ดินทำกินให้ชุมชนตามนโยบายรัฐบาล คทช.โดยการจัดประชุมคณะทำงานส่งเสริมพัฒนาอาชีพและการตลาดภายใต้คณะอนุกรรมการนโยบายที่ดินจังหวัดเพชรบุรีซึ่งตั้งแต่ปีงบประมาณพุทธศักราช 2562 ถึง 2567 มีราษฎรได้รับประโยชน์จากการส่งเสริมพัฒนาอาชีพและการตลาดแล้วจำนวนทั้งสิ้น 770 ราย กิจกรรมส่งเสริมสหกรณ์ในพื้นที่โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ได้แนะนำส่งเสริมสหกรณ์ในพื้นที่โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริจำนวน 3 แห่งโดยการประยุกต์ใช้แนวพระราชดำริเป็นแนวทางการขับเคลื่อนเพื่อพัฒนาสหกรณ์อย่างยั่งยืนบันได 7 ขั้นมาใช้ในการส่งเสริมสหกรณ์ยกระดับให้มีความเข้มแข็งสามารถพึ่งพาตนเองได้โดยมีการจัดทำแผนพัฒนาบุคลากรและแผนพัฒนาธุรกิจของสหกรณ์โดยมีผลการปฏิบัติงานดังนี้ 1. สหกรณ์สามารถจัดประชุมใหญ่สามัญประจำปีได้ภายใน 150 วัน และมีวาระอนุมัติงบการเงินผ่านการตรวจรับรองและเสนออนุมัติต่อที่ประชุมใหญ่ได้เป้าหมาย 2 แห่ง ผล 2 แห่งคิดเป็นร้อยละ 100 2. สหกรณ์มีอัตราการขยายตัวของปริมาณธุรกิจเพิ่มขึ้นร้อยละ 0.28 3. สหกรณ์มีความเข้มแข็งระดับ 1 และ 2 จำนวน 1 แห่งคิดเป็นร้อยละ 33.33 โครงการส่งเสริมและพัฒนาสินค้าเกษตรอัตลักษณ์พื้นถิ่น กิจกรรมหลักส่งเสริมและพัฒนาสินค้าเกษตรอัตลักษณ์พื้นถิ่นในสถาบันเกษตรกร ผลไม้ สำนักงานจัดโครงการอบรมหลักสูตรส่งเสริมและพัฒนาสินค้าเกษตรอัตลักษณ์พื้นถิ่นให้มีมูลค่าเพิ่มกลุ่มผลักดันระหว่างวันที่ 7-8 มีนาคม 2567 เป้าหมาย 27 รายดำเนินการจัดทำบรรจุภัณฑ์สำหรับบรรจุกล้วยหอมทองเพชรบุรีเพื่อเตรียมความพร้อมในการทำตลาด 1,200 กล่องเป็นเงิน 30,000 บาทมูลค่าการจำหน่ายสินค้าในปี 2566 11 ล้านบาทเศษยอดขายสะสมตั้งแต่เดือนตุลาคม 2566 ถึง 31 มีนาคม 2567 9 ล้านบาทเศษ โครงการยกระดับคุณภาพมาตรฐานสินค้าเกษตร กิจกรรมหลักส่งเสริมเกษตรปลอดภัยในสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรกิจกรรมรองการสนับสนุนการทำการเกษตรปลอดภัยสำหรับสินค้าผักและผลไม้สำนักงานจัดโครงการอบรมยกระดับคุณภาพมาตรฐานสินค้าเกษตรในสถาบันเกษตรกรสู่มาตรฐาน GAP หลักสูตรการยกระดับคุณภาพมาตรฐานสินค้าเกษตรในสถาบันเกษตรกรเป้าหมาย 2 แห่ง รวม 48 รายงบประมาณ 36,480 บาท หลังเสร็จสิ้นโครงการมีสมาชิกยื่นขอรับรองการปฏิบัติทางการเกษตรที่ DGAP 34 ราย กิจกรรมรองการส่งเสริมและพัฒนาเกษตรปลอดภัยในสถาบันเกษตรกรในเขตพื้นที่นิคมสหกรณ์สำนักงานจัดโครงการอบรมส่งเสริมการทำเกษตรปลอดภัยในพื้นที่นิคมสหกรณ์หลักสูตรการส่งเสริมและสนับสนุนสินค้าเกษตรปลอดภัยในพื้นที่นิคมสหกรณ์ให้ผ่านการรับรองมาตรฐานสินค้าเกษตรเป้าหมายสหกรณ์ 2 แห่ง รวม 40 รายงบประมาณ 46,000 บาทหลังเสร็จสิ้นโครงการมีสมาชิกยื่นขอรับรองการปฏิบัติทางการเกษตรที่ดี GAP 14 รายและประสงค์การยื่นขอการรับรองแบบมีส่วนร่วม PGS 8 ราย โครงการส่งเสริมการแปรรูปสินค้าเกษตรกิจกรรมหลักส่งเสริมการแปรรูปสินค้าเกษตรในสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรสำนักงานจัดอบรมการจัดทำแผนการเชื่อมโยงการผลิตและการตลาดเพื่อสร้างเครือข่ายผู้ผลิตให้มีองค์ความรู้การจัดการธุรกิจสร้างเครือข่ายตลาดแปรรูปสินค้าเกษตรให้กับสหกรณ์กลุ่มเกษตรกรให้มีความเข้มแข็ง 4 สหกรณ์มูลค่าการจำหน่ายสินค้าในปี 2566 31 ล้านบาทเศษยอดขายสะสมตั้งแต่เดือนตุลาคม 2566 ถึง 31 มีนาคม 2567 18 ล้านบาทเศษ โครงการระบบส่งเสริมเกษตรแบบแปลงใหญ่กิจกรรมหลักส่งเสริมเกษตรแบบแปลงใหญ่ในสถาบันเกษตรกรงบประมาณ 17,550 บาทเบิกจ่ายแล้ว 15,750 บาทสำนักงานดำเนินการจัดโครงการจำนวน 2 โครงการดังนี้ 1. โครงการประชุมถ่ายทอดความรู้เพื่อเตรียมความพร้อมเข้าประกวดแปลงใหญ่ดีเด่นในการบริหารจัดการกลุ่มการเชื่อมโยงการตลาดเพื่อให้บรรลุเป้าหมาย 5 ด้านเป้าหมาย 4 แปลงใหญ่สหกรณ์จำนวน 10 ราย 2. โครงการประชุมเชิงปฏิบัติการทบทวนการจัดทำแผนการตลาด การซื้อขายและเชื่อมโยงการตลาดจับคู่อย่างน้อยจังหวัดละ 1 คู่ แปลงใหญ่สหกรณ์และแปลงใหญ่ทั่วไปที่จัดตั้งปี 2565 เป้าหมาย 4 แปลงใหญ่สหกรณ์และ 2 แปลงใหญ่ทั่วไปจำนวน 15 ราย โครงการแก้ไขปัญหาหนี้สินและพัฒนาคุณภาพชีวิตสมาชิกสหกรณ์กลุ่มเกษตรกรปี 2566 สำนักงานตั้งทีมส่งเสริมการแก้ไขปัญหาหนี้สิน ทีมโค้ชจำนวน 5 ทีม และจัดประชุมชี้แจงกับสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรเป้าหมายผลดำเนินงานปี 2566 มีสหกรณ์เข้าร่วมโครงการ 12 สหกรณ์กลุ่มเกษตรกร 2 กลุ่มลูกหนี้ 14,737 รายรวมมูลหนี้ค้างชำระ 409 ล้านบาทเศษสมาชิกที่ดำเนินการแก้ไข 2,250 รายมูลหนี้ที่จะดำเนินการแก้ไขให้ลดลง 98 ล้านบาทณเดือนมกราคม 2567 จำนวนเงินที่ได้รับการชำระหนี้ที่ได้รับการแก้ไขรวมทั้งสิ้น 142 ล้านบาทเศษคิดเป็นร้อยละของมูลหนี้ค้างชำระลดลง 34.83% เงินกองทุนพัฒนาสหกรณ์สำนักงานสหกรณ์จังหวัดเพชรบุรีได้รับการจัดสรรรวมเงินกู้กองทุนพัฒนาสหกรณ์ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 จำนวน 30 ล้านบาท มีสหกรณ์ยื่นคำขอกู้ทั้งสิ้น 8 สหกรณ์ กลุ่มส่งเสริมและพัฒนาการบริหารการจัดการสหกรณ์ได้จัดเตรียมเอกสารประกอบการจัดประชุมอนุกรรมการพิจารณาเงินกองทุนพัฒนาสหกรณ์ในวันที่ 28 พฤษภาคม 2567 จำนวนเงินกู้ 12.10 ล้านบาท จำนวน 5 สหกรณ์รวม 10 สัญญา
เงินอุดหนุนตามแผนงานยุทธศาสตร์การเกษตรสร้างมูลค่าปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 สำนักงานได้รับการจัดสรรและอนุมัติเงินอุดหนุนจำนวน 2 โครงการ 1. โครงการส่งเสริมการแปรรูปสินค้าเกษตรจำนวน 3 สหกรณ์ 1.1 สหกรณ์การเกษตรเขาย้อยจำกัดจำนวน 3 รายการ 1.2 สหกรณ์การเกษตรท่ายางจำกัดจำนวน 1 รายการ 1.3 สหกรณ์การเกษตรเมืองเพชรบุรีจำกัดจำนวน 1 รายการ 2. โครงการเพิ่มประสิทธิภาพด้านการผลิตและการขนส่งของสหกรณ์เพื่อเป็นต้นแบบในการบริหารจัดการจำนวน 1 สหกรณ์คือสหกรณ์การเกษตรบ้านลาดจำกัดจำนวน 1 รายการ